ค่ะ ต่อมาจะเป็นการใช้โปรแกรม Visio สองพันสิบ ร่วมกับโปรแกรมอื่นนะคะ ขั้นตอนในการใช้งานนะคะ เปิด Open File ที่เราได้เซฟไปแล้วนะคะ จากนั้นทำการกรุ๊ปนะคะ คลิกขวาที่งานจะ Copy เปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมานะคะ คลิกขวา วาง ค่ะ ก็จะได้งานที่เราเซฟนะคะ ปรากฏขึ้นบน Microsoft Word นะคะ